เห็นคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรตัวตึงของพรรคประชาชนออกมาพูดตามภาพนี้ที่ว่าชี้เรื่องปกติพรรคประชาชนคุยกับอนุทินชาญวีรกุลลั่นไม่มีแอบโทรหา uncle อย่างใครทำอันนี้น่าจะหมายถึง uncle ฮุนเซนที่ นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรโทรหาแล้วก็เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้นั่นแหละครับ ประเด็นที่ผมอยากจะชวนพวกเราพูดคุยกันตรงนี้ก็คือว่ามีการจับ ไล่ทันว่าตัวตึงของพรรคประชาชนแอบไปกินข้าวกันกับอนุทินชาญวีรกุลแล้วก็เลยมีคนออกมายอมรับว่าได้ทำเช่นนั้นจริงแต่ตอนแรกก็ทูๆไถๆนะครับเอาสีข้างถูไปเรื่อยๆไม่ยอมรับแต่พอมีหลักฐานมีอ้างอิงทั้งตัวบุคคลว่าเป็นคนนัดให้เป็นคนติดต่อให้และเวลาตอนที่คุยกันผมก็นั่งอยู่ในห้องนั้นแหละก็เลยมีการยอมรับเหมือนกับว่า ไปไม่เป็นแล้วครับก็เลยออกมายอมรับเพราะว่าถูสีข้างยังไงมันก็แดงไปหมดแล้วมันก็ไม่รอด จะบอกว่าเป็นเรื่องปกติก็คงเป็นเรื่องปกติครับแต่ตรงที่บอกว่าไม่มีแอบโทรหา uncle ฮุนเซนผมว่าระดับศักยภาพพรรคประชาชนหรือว่าตัวตึงของพรรคประชาชน คงไม่มีศักยภาพพอที่จะมีเบอร์โทรศัพท์ฮุนเซนหรอกครับการที่จะโทรหาลุงฮุนเซนนั้นคงเป็นเรื่องยากยากกว่าเข็นครกขึ้นภูเขาแน่นอนแต่ถ้าโทรหาลุงหนู ลุงอนุทินนี้ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับพรรคประชาชนนั่นแหละครับจะว่าไปแล้วการโทรหาใครมันก็คงเป็นสิทธิ์นั่นแหละครับไม่มีใครว่าอะไรได้แต่ทำไมปฏิเสธไม่ยอมรับถูถูแท้ไถเอาสีข้างเข้าถูปฏิเสธมาเรื่อยจนกระทั่ง ถูกจับให้คั้น ถูกจับคั้นจนตายแล้วจึงยอมรับว่ามีการพูดคุยมีการโทรหามีการไปนั่งกินข้าวกันจริงๆเรื่องนี้จะบอกว่าอาย หรือว่าอย่างไรก็ไม่ทราบจะพรรณนาได้ครับ